มาต่อคลิปที่2นะคะเพื่อนๆ เมื่อกี้บอกผิดนะคะ นี่คือกรองแอร์ค่ะ เมื่อสักครู่เป็นกรองอากาศนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันค่ะ มาด้าจะไม่เหมือนรถรุ่นอื่นนะคะ น้องเขาจะมีความพิเศษพิถีพิถันตรงที่ว่า น้องอยู่ตรงนี้ค่ะ นี่เข้าไปเลยค่ะ เดี๋ยวตัวเล็กจะขันให้ดูนะคะ อ้าว เพื่อนเห็นไหม เดี๋ยวนะ อันนี้มันอาจจะตึ๊บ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  นี่ ตึ๊บ นี่เอาน้องออกมาวางไว้นี่ก่อน มันจะมีน็อต3ตัวนะคะ ขันไม่ยาก ผู้หญิงอย่างเราก็ทำได้นะคะ คราวนี้พ่อบ้านมีหนาว อันสุดท้าย ตึ้งตึ้ง เอาไปเลย นี่ เพื่อนๆคะเห็นไหมคะว่ามาด้ามันจะมีความพิเศษตรงที่ว่าน้องมีกรอง แอร์2ชั้นนะคะ วิธีดูง่ายๆนะคะ ดูเขี้ยวของมันนะคะ เนี่ยจุดสังเกตของน้อง ปึ๊บมันสามารถออกได้ เวลาเราใส่นะคะ เราจะใส่อันนี้ขึ้นไปก่อนนะคะ แล้วก็จับให้มัน แล้วเราก็ตรงนี้ไปจะเห็นข้างล่างเห็นไหมคะ นี่เลยเพื่อนๆ จะมีตรงนี้ นี่คือจุดล็อกของเขามาเดี๋ยวเรามาลองกัน โอเค ไม่ยากนะคะ เพื่อนๆไม่ยาก เรียบร้อยแล้ว <laughs> ไม่ยากจริงๆด้วย อ่ะ อันนี้ฝั่งนี้ จับให้มัน แล้วก็ยึดน็อตไปก่อนหนึ่งตัว ปิดน้องเข้าไว้ เอ้ยเดี๋ยวโอเคนี้ถูกต้องละ หนึ่งอัน มันยังไม่อยู่นะคะ เราจะต้องใช้ ตัวนี้ช่วยน้อง ยึดไปเลยค่ะ เก่งมากๆโอ้โห เห็นไหมคะว่ามันไม่ยากเลย เชื่อ มันเจ๋งมากเลยค่ะเพื่อนๆ เสร็จแล้วค่ะ